ครึ่งชั่วโมง เริ่มหยิบเหมือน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 คนมารยาทดีอ่ะพี่จ๊อบ กินเต้าหู้ไหม
อืมอิ่มแล้วตัวเองอะอิ่ม
อี
อิ่ม กินไม่หมด
สุดท้ายก็ก็เลยบอกว่า ก็สอนหลานไปบอกว่าอาบอกแล้วใช่ไหมว่า เราอ่ะลูกคนจน อาไม่เคยเกี่ยงเลยว่าหนูจะกินของแพงแค่ไหนแต่หนูต้องรู้จักคุณค่าของของเพราะฉะนั้น
อืม
อ่าขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย ก็เลยพี่ก็เลยเช็คบิลกับพนักงานบอกว่าแล้วเดี๋ยว อ่าหนูให้เบอร์โทรไว้ หลานหนูสามคนกินเสร็จเมื่อไหร่ค่อยโทรบอกเดี๋ยวมารับ
อืม
พี่ให้หลานนั่งกินอีกสามชั่วโมงกว่านั่งอยู่นั่นน่ะนั่ง
จนจบ จนจนจนเอาให้หมดไม่เหลือห้ามเหลือ
จนหมดพี่พี่พี่บอกพนักงานเลยว่าหนูขออนุญาตจ่ายตังค์ไว้ก่อน อ่าจ่ายตังค์ก่อนแล้วก็หนูต้องการสอนหลานหนู
เออ
ก็เลยก็เลยก็เลย
หมดไหมพี่โก้หมดไหมตอนกลับ
หมดกลับไปทีก็หมด หลังจากนั้นอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
หลังจากนั้นมาจนวินาทีเนี้ยจนโตมาเนี่ยหลานพี่จะรู้ดีเลยว่าสั่งอะไรมาต้องกินให้หมดแล้วก็
ให้มันพอดี
จะแชร์กันหมายความว่าพี่อาร์ตเอาส้มตำไหมพี่อาร์ตเอาเอาหมูพะโล้ทอดไหมเอาป่ะ
อ่า อ่า เออเออเออ
ไม่จะแชร์กัน
คือคือกินให้แชร์อย่าแบบแบบสั่งเผื่อสั่งเกิน
คือสั่งเผื่อก็ได้ ผลจะกินคนเดียวติดจานพี่ก็ไม่ว่าพี่มีตังค์จ่ายให้ได้แต่เพียงแต่ว่า กินให้หมด
เออกินให้หมด
รู้จักคุณค่าของของ
ดีนะอย่างเงี้ยเออดีนะเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยพี่โกบางครั้งอะเด็กอะเด็กอะที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีใครสอนให้รู้สึกว่าจะต้องรู้คุณค่าของของที่เรามีอะมันเลยทำให้แบบว่าเดี๋ยวเนี้ยเด็กก็คือเอาแต่ใจแบบว่าจะเอาก็เอาให้ได้จะจะเหลือจะขาดไงก็ปล่อยไปไม่ไม่สนใจเพราะว่าพ่อแม่แบบไม่ได้ไม่ได้สอนอะให้แบบว่ารู้สึกว่าจะต้องเห็นคุณค่าของของที่เหลือ ไม่ดีนะ
ก็เนี่ย เนี่ยนะ
อืม เออหนูพยายามกินหมดนะบางครั้งอะจริง
คือ คือแล้วของทุกทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวนี้ เราเราไม่ต้องบอกหรอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะต้องเป็นอย่างนี้นะ
เออ
ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน
อืม
เราไม่ต้องไปสอนหลานแล้วว่ามึงต้องรักแม่มึงนะมึงต้องรักพ่อมึงนะ
อืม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 
แต่พี่ทำให้หลานเห็นเพราะฉะนั้นพี่ไม่เคยบอกหลานว่าโตขึ้นมาต้องตั้งใจเรียนเพื่อเป็นคนดีของพ่อตั้งใจทำงานเป็นคนดีของแม่นะลูก
จริง อืม
พี่ไม่เคยแต่พี่จะทำให้หลานเห็นเสมอ
ไม่ต้องพูด อืมให้เขาได้อยู่ในสังคมที่มันเป็นแบบนั้นอบอวลไปด้วยความรักอบอวลไปด้วยความเห็นอกเห็นใจกันแบ่งปันกันอันเนี้ยดีนะ เออมันต้องอย่างนั้นจริงๆพี่โก้ไม่หรอกหนูว่าเดี๋ยวเนี้ยคนเรามันแบบสิ่งรอบข้างอะสภาวะแวดล้อมมันมันไม่ดี มันไปในทางที่ไม่ดีมันถึงมีแบบเรื่องอะไรที่มันแบบผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นทุกๆวันไงพี่โก้เหมือนที่ข่าวเขาออกอะ ใช่ไหมพ่อแม่รังแกฉันนะบางอันอะ ยังแบบเห็นทุกวันนี้ยังมีข่าวล่าสุดยังแบบว่าดูแลกันไม่ได้เลย
คุณแจ็คมินสวัสดีครับพี่อ้วนเล่นหนังเป็นพี่แพนเค้กใช่ไหมครับใช่ครับคุณน้องสมปอง แต่ว่าพี่จะบอกเออน้องสมปองอย่างหนึ่งว่า ขอบคุณนะที่เข้ามาทักพี่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อทักพี่แบบนี้ได้พี่ไม่ซีเรียสแต่ถ้าพี่ไม่อยากให้น้องไปทักคนอื่นแบบนี้มันจะเป็นมันจะเป็นการที่ first impression ที่เขาไม่รู้สึก happy กับเรา น้องถามพี่อะพี่คนอ้วนเนี่ยเล่นเป็นพี่แพนเค้กใช่ไหมครับ พี่ก็บอกว่าใช่
อ๋อไปทักแบบนั้น
แต่ถ้าจริงๆถ้าหนูน้องน้องเปลี่ยนวิธีถามเนี่ย
อ๋อ
พี่ใช่คนที่เล่นเป็นแพนเค้กเป็นแพนด้าหรือเปล่าครับ
แค่นั้นจบ
พี่ว่าประโยคมันก็ประโยคเดียวกัน
อืม
นะครับแต่เพียงแต่ว่า
สุภาพกว่าสุภาพกว่า
อ่าเนี่ยน้องสมปองรักวงพี่พี่เล่นเป็นกระเทยหน้าตลกมากใช่ครับ พี่พี่อยากจะบอกน้องสมปองว่าน้องอาจจะไม่เคยมีคุณพ่อคุณแม่คอยสอนแต่ถ้าน้องติดตามช่องพี่พี่จะสอนมารยาททางสังคมให้น้องเอง
ใช่ดีดีดีพี่โกะดี เพราะบางคนไม่เป็น
การการ การอ่าการมีมารยาททางสังคมเนี่ยเวลาน้องไปอยู่ในสังคมหรือ community ไหนเนี่ย นะฮะ ผมเล่นเฟซยายอ่าไม่เป็นไรจะเล่นเฟซยายจะเล่นเฟซพ่อจะเล่นเฟซแม่หรือว่าน้องสมปองเล่นได้หมด
อืม
แต่พี่พี่อยากจะบอกน้องสมปองว่า first impression หรือว่าการที่จะเจอกับใครสักคนหนึ่ง เราควรที่จะมีวิธีคิดแบบนี้ไม่ใช่ว่า จะทักทายเขาแต่เฮ้ยต้องติเขาก่อนเพื่อเขาจะได้อ่าน
เออใช่
ก็จะเป็นก็จะเป็น
ใช่ใช่ถูกถูกถูก
ผมชื่อคิงจะชื่ออะไรเรื่องของน้องนะครับ จะชื่ออะไรเรื่องของน้องเพราะว่า พี่พี่พี่ไม่รู้ว่าคิงมีพ่อแม่คอยสอนหรือเปล่านะ แต่ถ้าแต่ถ้าคิงฟังพี่แล้วคิงจะ มีชีวิตที่ดี นะครับมีชีวิตที่เปลี่ยน
ใช่ ดีดีดีค่ะ
คนเราถ้ากล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตมันก็เปลี่ยน
อืม
อันดับแรกพี่จะบอกคิงนะ คิงกลับไปสำรวจตัวเองนะว่าคิงเนี่ยมีเพื่อนที่คบอยู่ มีเพื่อน ที่เป็นแบบเนี้ยกี่คน นะครับ คิงคิงฟังพี่โก้อย่างไหมนะพี่โก้จะสอนลูกสอนหลานเสมอว่าถ้าสมมติว่าคิงเป็นคน เก่ง อ่าสมมติว่าเป็นคนไม่เก่งแล้วกันเป็นคนไม่เก่งเป็นคนแย่ๆเป็นคน toxic เป็นคนที่แบบว่ามีวิธีคิดแย่ๆเหี้ยๆสักหนึ่งคน แต่ถ้าแต่ถ้าน้องคิงเข้ามาเนี่ยเข้ามาคุยกับพี่ฝนบ่อยๆเข้ามาคุยกับพี่โก้บ่อยๆหรือเข้าไปคุยกับคนที่เขามีวิธีคิดแบบเนี้ย ไม่นานคิงจะมีจะเป็นคนดีคนที่สิบเอ็ด
ใช่
จงหาเพื่อนที่เขาคิดดีจงหาเพื่อนที่เขาพูดดีและหนูจะเป็นคนดีคนที่สิบเอ็ด
ใช่
แต่ถ้าหนูเป็นคนดีหนึ่งคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนเพื่อนๆเหี้ยๆสักสิบคนไม่นานจะมีเหี้ยคนที่สิบเอ็ดคือเรา
อืม
เพราะฉะนั้นน้องคิงเลือกเอานะลูกนะหนูอยากจะเป็นแบบไหน เออ หนูอยากจะเป็นแบบไหนก็เลือกเอาจะฟังไม่ฟังไม่รู้ว่านั่นมันติดของน้องแต่เนี้ยมันเป็นช่องพี่มันเป็นติดของพี่ที่พี่อยากจะเตือนน้อง ส่วนน้องจะฟังพี่หรือเปล่าอันนั้นมันมันไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของพี่
อืม
เนาะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนแล้วกัน
จริงถูกต้องค่ะ นี่แหละหนูถึงบอกว่าบางครั้งอะคนรอบข้างสภาวะแวดล้อมหรือว่าเพื่อนหรือว่าใครที่อยู่ข้างๆอะมันจะ มันจะดึงดูดอะมันจะดึงดูดมันอยู่ที่ว่าเราจะไปดึงส่วนดีหรือจะไปดึงส่วนเลวของเขามานึกออกปะคะเราต้องดึงส่วนดีต้องอยู่ในแบบมวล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 พลังที่ดีค่ะอย่าไปอยู่กับอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าพลังลบอะ
พี่ยาย่าบอกเข้าหูซ้ายทะลุหูตะกรวดไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
เขาจะฟังไม่ฟังมัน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 เป็นประโยชน์กับชีวิตเขาเองพี่ยาย่าหนูว่า
เป็นเรื่องปกติพี่โก้เออมันเป็นเรื่องปกติ
เราได้แต่เราได้แต่ให้สติแล้วก็หนูหนูเชื่อว่าอ่อนกว่าหลานด้วยเนี่ยไอไอคนชื่อคิงเนี่ย เต็มที่ไม่ถึงยี่สิบด้วย
น่าจะเป็นเด็ก
ไม่ถึงยี่สิบด้วยน่าจะเด็ก
ๆ น่าจะเป็นเด็กค่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าก็จะสนุก ใช้เขาเรียกว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางคนพิมพ์สนุกไงพิมพ์สนุกแต่ไปกระทบจิตใจคนอื่นเนี่ยก็ไม่ถูกต้องเออ มันมีเยอะพี่โก้เดี๋ยวนี้คนมันจะสนุกมันเร็วมันเร็ว มันเร็วเดี๋ยวนี้ พี่โก้เล่นเกมกันตาหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากครับ อ่ะ
เร็วเล่นเกมกันตาหนึ่งมามามาเร็วเร็วเร็ว
หลายโอเคโอเค หลายคนบอกว่าหลายคนบอกว่าอยู่บนเรือหรือเปล่าเสียงดังหนูอยู่พัดลมนะมันร้อน
พัดลม
อืมโทษทีเอามา
เมื่อวานหนูแพ้วันนี้เอาใหม่
มา
เอาละหนูสู้พี่โก้ได้แน่นอนเพราะว่าเราจะไม่เอาระเบิด หนูนำพี่โก้แล้วเว้ย อุ้ย ระเบิด อุ้ยพี่โก้ตามมาแล้ว เก็บระเบิด พี่โก้ห้ามเก็บระเบิดนะเพราะระเบิดมันจะตัดคะแนนเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายละอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด อุ้ยพี่โก้นำไม่ก็ เฮ้ยพี่โก้นำว่ะ เฮ้ยห่างกันนิดเดียว
เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
อู้ได้เฮ้ยหนูนำแล้วหนูนำแล้วหนูได้ตัวใหญ่
มึงไปนำตอนไหนวะน่ะ
หนูนำตัวใหญ่หนูได้ตัวใหญ่เมื่อกี้ที่มันไปหน้ามีผมอะพี่โก้
มึงโกงกู
มันมีผมมันมีผมมันได้คะแนนร้อยหนึ่ง
อะ
ว้ายโดนระเบิด อู้นำแล้ว หนูนำแล้วหนูนำแล้ว เฮ้ยโชคโชคโชค โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องหัวน้องไม่ทันไม่ทัน พี่โกนำ นำตอนไหนอะ
<laughs>
พี่โกนำหนูตอนไหนอะพี่โกได้ตัวมีผมใช่ปะ อะไรวะอุ้ยแพ้เลยอะพี่โกเก่งว่ะ
บอกแล้วนะเกมเดียวนะคุณไม่เอาแล้วนะ
พี่โกได้ เกมเดียวพอเกมเดียวพอเล่นเล่นพี่โกทุกครั้งที่เราเจอกันเราจะเล่นหนึ่งเกมพอเราจะเล่นเกมเดียวพอตาเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่อุ้ยพี่โก้หนูนำพี่โก้เยอะมากแต่พี่โก้ต้องไปได้ไอตัวที่มีผมใช่ไหมที่มีผมตัวละร้อยอ่ะมันมีตัวมีผม
เออ เออโทษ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 ที <laughs> คนที่แพ้ต้องตาเดียวลูก
เล่นเก่งว่ะ ไม่เป็นไรเล่นเล่นเล่นวันละครั้งพอเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ดูดี เก่งว่ะ
รู้ว่าอะไร
ดูดิห้าร้อยสามสิบเอ็ดกับหกร้อยฮะ
รู้ว่าอะไร
อะไรอะสู้ๆเหรอ
ไม่มึงแพ้พี่สองครั้งแล้วนะ
ใช่ เมื่อวานหนูแพ้พี่โก้หนึ่งวันนี้แพ้พี่โก้เป็นสองไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ พี่โกติเก่งอ่ะเออพี่พี่บอกพี่โกติเก่งพี่หวานบอกใช่พี่โกติชนะ
มันฟุกมันฟุก
เมื่อวานพี่โกก็ชนะหนู
ไม่เก่ง
หกร้อยยี่สิบเอ็ดกับห้าร้อยสามสิบเอ็ดห่างกันร้อยเดียว
เมื่อกี้พี่อะไรพี่อะไรเขาบอกพี่เก่งๆคือใคร
ผมผม พี่หวานพี่หวานพี่หวานบอกว่าพี่โกติชนะไปเลย
พี่หวานพี่จะพูดอย่างนี้ก็ ครับ
ออกก่อนออกก่อนเราเราเราต้องอ่าออกก่อนเดี๋ยวเราไปลั่นอุ้ยกินอีกแล้ว เอาเราหายไปไหนครึ่งหนึ่งอะ
เค้กกล้วยหอม
ไม่มันลั่นหายไปไหนครึ่งหนึ่ง
ดมมันมดกินซะมั้ง
หมด เอาจริงนะเค้กกล้วยหอมใหญ่ขนาดเนี้ย ทุกคนเคยเห็นเค้กกล้วยหอมที่มันเป็นเป็นชิ้นๆว่าเล็กๆกระปุกกระปิกกระปุกกระปิกโอ้โหอันนี้มาเป็นถาดเลย
แต่อร่อยมาก
ของใครอะพี่โกมีแบบเจ้าเฮ้ยพี่โกหนูจะถามว่าพี่โกเคยกินอ่า เค้กเค้กของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไหม อะเค้กอะไรสักอย่างน่ะเขาบอกมันอร่อยมากเลยใช่ปะ ใช่ไหมหนูจะหนูไม่ถ้าอร่อยหนูกะว่าหนูจะลองสั่งมาเพราะว่าหนูต้องถามก่อนว่ามันเป็นเค้กที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ fruity หรืออะไรใช่ ใช่ไหม
ได้ทุกอย่างขออาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ
แต่อร่อยมาก
พี่เคยได้เค้กวันเกิดเป็นเค้กอ่าเป็นเค้กทุเรียน
อร่อยมากเลยใช่ปะอ่ะโอเคถ้าพี่โกทำได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูสั่งเลยวันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเขายังสั่งได้อยู่ปะคะพี่โก
มั่วจริงจริงแกแกไม่มั่วแกไม่มั่วแกอร่อย
เขายังขายอยู่ไหม แกน่าจะขายอยู่วันนั้นหนู
แกอร่อย แต่ว่าปากจะจัดหน่อยนะปากจะจัดหน่อยอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ไม่วันนั้นหนูขำมากอาจารย์อาจารย์เบียร์คนตื่นทำอะเอาเค้กมารีวิวเว้ย แล้วเขาทำหน้าแบบ คือมันอร่อยหนูดูเลยว่ามันอร่อยแต่เขาหาตรงที่
คุณปังปอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณปังปอนถามมา อย่างสีเหลือง yellow อ่าต่อ
แค่นี้ สีเหลือง yellow ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย จบแค่นี้ งั้นเดี๋ยวไปสั่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์
นี่ยังไงครูคุณต่อย
เออเดี๋ยวหนูไปสั่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เดี๋ยววันนี้ลองไปสั่งแกหนูไม่แน่ไม่แน่ใจว่าแกขายในเพจหรือขายไหนไหน
ใส่เสื้อฟุตบอลธรรมศาสตร์หรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นเสื้อฟุตบอล เอ็น อาร์ ครับ
พี่โกยังเตะบอลอยู่ปะคะช่วงนี้
หมาก็เตะเตะหมดอะเตะหมาเตะ
อ่ะ ไปเก่งกับสัตว์กับเด็กอีกแล้วอะ เราไปเก่งแบบนั้นอีกแล้วอะ ผู้หญิงเด็กอะไรเงี้ยเนาะ เก่ง อ้าวแก้วนั้นไปไหนแล้วอะ
อันนี้แก้วกาแฟน้องผู้ไปซื้อกาแฟมาให้ไง
อ๋อแก้วกาแฟ
กาแฟดันพึ่งอันนี้
โอเค อันนี้
น้ำเปล่าจะให้กูเทรวมกันเลยไหมล่ะ
เทรวมเลยกินรวมไปเลย กินรวมไปเลย
ฉันรู้ว่าผม
อุ๊ยอยากไปซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไปสั่งดีกว่าไอ้ถังถังไอ้เดี๋ยวก่อน
อร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวไปไม่จะไปสั่งถังน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวถูกครั้งที่แบบว่าเวลาเวลาแบบมาลงมาไลฟ์
แนะนำว่ายี่ห้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ใส่
ต้องยี่ห้อนี้พี่โกเออพี่โกส่งส่งยี่ห้อหน่อยดิเพราะว่าหนูหนูอยากได้แบบยี่ห้อที่มันแบบหนูกลัวว่าบางครั้งอ่ะเราไปซื้ออันที่มันเป็นยี่ห้อที่เราไม่รู้อะแล้วมันไปแล้วมันไปเป็นตะกอนข้างในแล้วล้างไม่สะอาดอันนี้อันตรายกลัว
อันนี้ของแท้แล้วแล้วเก็บความเย็นดีมากคือของแท้แต่ต้องบอกก่อนว่า
กลัว
เอ่อสองพันกว่านะ
ไม่ไม่เป็นไรมันคุ้มมันคุ้มสำหรับสำหรับชีวิตเรามันคุ้มมันคุ้ม
นาน นาน
เพราะว่าถ้าซื้อก็ซื้ออันเดียวไม่ซื้อหลายอันซื้ออันเดียวพอแล้วก็ใช้ยาวๆเลย
คนเพื่อนเดียวหรอพี่ซื้อพี่ซื้อทีพี่ซื้อแปดอันนะ
แต่หนูก็ว่าถ้าพี่โกจะซื้อแปดอันหนูก็จะซื้อสักยี่สิบห้าอัน
เออ
ก็กะกะ
อันนั้นถ้าพี่ชนะกูพี่ยอมแล้ว
ชนะเออใช่เออซื้อยี่สิบห้า ค้าเลย ซื้อมาตั้งโชว์อะค่ะพี่โก ยี่สิบห้าอันแล้วก็ว่าจะซื้อแจกป้าข้างบ้านอีกยี่สิบอัน จริงต้องซื้อมากินคือถามว่ามันมันราคาสูงไหมราคาสูงแต่ถามว่าความคุ้มถ้าสมมติว่าเราทำได้จริงๆตามเป้าหมายที่เรากินทุกวันแล้วได้ได้ได้แบบใช้น้ำไปออกกองอ่ะเออหิ้วไปกระติกกระติกไปออกกองไปโน่นไปเนี่ยคุ้ม
น้องทีมบอกว่าหนูอยากรู้พี่แพนเค้ก คือประธานโทษนะทีม ก็คือชีวิตวันปกติธรรมดากูจะต้องมาไปเล่นกับกูเหรอ นี่กูตื่นเช้ามาเนี่ยนี่จะสิบโมงแล้วกูตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่ากูตื่นมานี่ตื่นมาอาบน้ำแต่ตอนนี้กูยังไม่อาบน้ำกูแดกข้าวแล้วแดกนมกูก็ต้องมาเล่นแพนเค้กกู
น่ารักอะ
เรื่องอะไรทีมมึงบอกกูทีว่าสารแหน่มึงตอแหลกับกูทุกวัน เข้ามาแล้วไม่เป็นมึงอยากดูมึง search ไหมหอแต๋วแตกใน Google ใน YouTube มีเยอะแยะ
อยากเห็นตัวเป็นๆไงอยากเห็นตัวเป็นๆได้
ก็นี่ไงแหกตาดูดินไม่ใช่ไง
พี่โกมันจะมีภาคใหม่ปะ
ไข่โก้ไข่โก้ไข่โก้เมือง
ไม่
กำลัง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 เดี๋ยวรอเขารอขอแจ๊สเสร็จก่อน
เฮ้ยตื่นเต้นนะเฮ้ยพี่โกหนังพี่แจ๊ดอะเข้าหนึ่งพฤษภาใช่ปะ ที่เขาทำอะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็ดูดูโอเคเลยนะ พี่แจ๊ดเป็นผู้กำกับเหรอคะ
อืม เหมือนพี่พศเป็น produce แหละ
อ๋อแต่เขาก็คือเป็นกำกับหลักๆแล้วก็เล่นด้วย อุ้ยแต่หนูอยากให้หอแต๋วแตกกลับมานะพี่โกมันเป็นตำนานเดียหนูชอบ
มามายังไงก็มา
มาแน่นอนใช่ป่ะ
กูขายได้
พี่โก ได้ใช่ป่ะ ถ้าเป็นรอบสื่ออย่าลืมบอกหนูนะ หนูไปดู
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดู
อ่ะเอาไปด้วยได้ไหมล่ะอืมไปดูในโรงไหมล่ะ อืมจะมาถ่ายรูปทำไมก่อนจะไปดูหนัง ไม่ได้เข้าหนังไม่ได้เข้าโรงหนังมานานมาก
ไม่หมด
ทุกวันเนี่ย
เอาแค่นี้พอเพราะว่า
โอ้โห อย่าอย่าหมดเลยค่ะเยอะแล้วพอหยุดก่อนหยุดกินก่อนหยุดกินก่อนปิดฝาปิดฝาค่ะถ้ากินไม่หมดก็กินพรุ่งนี้ค่ะมันจะไปกินให้หมดทำไมคะอืม โอ้ยใจคอจะกินให้หมดเลยเด้อ
นี่ก็สามวันแล้ว
ไม่เป็นไรก็แช่ตู้เย็นได้แต่อย่าไปไว้ข้างนอกนะเดี๋ยวเน่า
ใช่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 
เออ เนี่ยเออเออนั่นแหละ แล้ววันนี้พี่โก้ไปถ่ายรายการปะคะวันนี้
เดี๋ยววันนี้ไป ไปตอนค่ำๆแต่ว่าช่วงเช้านี่ก็จะเนี่ย
อ๋อไปตอนเย็น ไหนวันนี้มีทำโปรแกรมทำอะไรบ้าง
ตอนนี้โปรแกรมตื่นขึ้นมาก็นั่งเมาท์มอยกับคนหัวร้าน
<laughs> คุยใช้คำว่าเออใช้คำว่าหัวแบบว่าแบบมีเขาเรียกว่าแบบมีราศีดีกว่าเพราะถ้าหัวร้านมันดูแบบมันดูแบบเออมันดูน่ากลัวไป
ตอนเช้ากัน โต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 